ครับวันนี้ มาซ่อมหม้อหุงข้าวกันหน่อยนะครับ จริงๆแล้วพวกหม้อหุงข้าว ผม บอกจุดเสียไปเลยดีกว่าครับเพราะว่า บางคนเขาก็ไม่ได้มีมิเตอร์วัดนะครับ มัน ถ้าเกิดอันนี้มันจะเป็นเทอร์โมฟิวส์อยู่แถวนี้ครับ เทอร์โมฟิวส์นี้เขาจะต่อกับ ตัวฮีตเตอร์ มาจากสายลาย สายที่มีไฟของสายบ้านเลยครับ สายลายนะครับ ถ้าไฟ ที่หม้อข้าวเรากดแล้วมัน ไม่ดีดไม่ล็อกติดไว้ เพราะไม่มีไฟข้างหน้าหม้อข้าวอ่ะส่วนมากแล้ว ตัวเทอร์โมตัวนี้จะขาดครับ เราตั้งตัวมิเตอร์ที่มันเป็นเสียงได้ครับ แล้วก็วัดดู ถ้ามันต่อถึงกันก็จะมีเสียงดัง อันนี้วัดแล้วแสดงว่ามันขาดไปแล้วครับ อาการเสียหม้อนี้ก็คือ เทอร์โมนี้มันขาด แล้วก็ ตัว neutral ตัวนี้มันหลุดออกจากสวิตช์มาเดี๋ยวผมต้องเชื่อมกลับไปครับ ตัว neutral ตัวนี้สายนี้จะอยู่กับสวิตช์ตัวนี้ครับ เหมือนกับสวิตช์ไฟบ้านวันนี้ต้องมีลายกับ neutral ต่อถึงกัน อันนี้หลุดออกมา ส่วนมากฮีตเตอร์มันก็ไม่ค่อยเสียครับ ตัวนี้มัน ฮีตเตอร์หม้อไว้สำหรับหุงข้าว มันจะเป็นสองตัวเองครับ ถ้าเราวัด เอาสายสองเส้นมาวัดสองขั้วนี้ครับสองตัวนี้ ครับมันจะมีโอห์มขึ้นแสดงว่ามันยังไม่ขาดครับก็ใช้งานได้อยู่ แล้ว อันนี้ ก็เป็นพวก อุ่นนะ ฮีเตอร์อุ่น ตัวนี้ก็ไม่ขาดนะครับ ฮีเตอร์อุ่นก็มีโอห์มอยู่มันก็ไม่ขาด อีกอย่างหนึ่งถ้าหม้อหุงข้าว หุงแล้วไม่สุก ข้าวดิบหรือว่าไหม้ไปเลยส่วนมากจะเป็นตัว เป็นเทอร์โมตัวนี้ครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าตัวนี้เสีย ที่ หม้อหุงข้าวถ้ามันเสียเนี่ยมันจะหุงข้าว ดิบมั่งไม่ ข้าวไหม้ข้าวไม่สุกนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ ส่วนมากจะเสียอยู่ไม่กี่อย่างครับ ก็คือ เทอร์โมฟิวส์ขาด แล้วก็ถ้าหุงข้าว แล้วมันไม่สุกก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวอื่นมันไม่ค่อยเสียครับ เพราะถ้าเสียแล้วซ่อมก็ไม่คุ้มครับ ธรรมดา เพราะฉะนั้น คนที่ไม่ใช่เป็นนายช่างผมว่า เนี่ยเราก็ ขั้นแรกถ้าไม่มีไฟข้างหน้าเครื่องเลยอ่ะ ก็เปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ไปก่อนเลยตอนนี้ ไม่เท่าไหร่ครับราคาไม่เท่าไหร่ ครับเผื่อว่า เราอยู่ที่บ้าน ไกลๆ ก็ เราน่าจะมีเทอร์โมฟิวส์ไว้ที่บ้านสักหน่อยก็ได้สำรองแต่มันไม่ค่อยขาดง่ายครับ อีกอย่างหนึ่ง ผมก็ไม่ค่อยแนะนำครับแต่ว่า ถ้าเราอยู่ไกลเกินแล้วเราไม่ได้หุงข้าวนะครับ หุงข้าวไม่ได้เนี่ย เราก็ หา ไอ้ ลวดฟิวส์ ของไฟบ้านนะครับที่มันเป็นคัทเอาท์นะครับ เรามาต่อไปก่อน นะครับ ให้มันหุงข้าวได้ก่อนก็ได้ครับแล้วเราก็วันไหน เราก็ค่อยไปซื้อมาเปลี่ยนอีกทีก็คือแก้ปัญหาไปก่อนได้ครับ ใช้อย่างนั้นเราก็อย่าลืมเราก็ถอดหม้อหุงข้าวไว้เลยครับ หุงข้าวเสร็จ เผื่อว่ามันจะไหม้แล้วทำให้ฮีเตอร์เสียซะ แต่ถ้าเราอยู่ใกล้ๆตลาดเราก็ไปซื้อมาเปลี่ยนได้เลย ง่ายนิดเดียวครับ ไม่เป็นไร วงจรหม้อหุงข้าวก็มีไม่เยอะครับ ซ่อมง่าย ถ้าคุณพ่อบ้านก็ไปซื้อมาเปลี่ยนได้เลยพวกนี้ครับ แต่เวลาซื้อเปลี่ยน เอาให้ซื้อพวกนี้มาเลยครับ เขาจะเป็นเหล็ก เขาเรียกว่าหางปลาครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นเหล็กพวกนี้ล็อกไว้ 2ตัว เราจะได้แบบว่าไม่มีที่เชื่อมเราก็ใช้หางปลาล็อก ใช้คีมล็อกมันหมดเลย แล้วก็ต่อถึงกันได้ครับ หรืออีกอย่างหนึ่ง ถ้าไม่ได้หางปลามาจริงๆก็ เราก็เอามาตัดเหล็กตรงนี้ก็ได้ ตัด แล้วเราก็เอาเหล็กมา แล้วก็มัดตัวนี้ครับ มัดต่อกันไปเลยครับ ได้มัดได้ครับ เราแก้ปัญหาไปก่อนได้ แต่ถ้าท่านได้หางปลามาแบบนี้เลยครับ ก็นี่เอามาล็อกไว้ได้เลย แล้วมาต่อตรงนี้ได้ บางทีผมถ้าเกิดว่า ผมก็อยากจะสอนให้ซ่อมแบบไม่ต้องใช้หัวแรงมาก เป็นสไตล์ที่ว่าให้คนทั่วไปทำโดยที่ไม่ใช่นายช่างครับ อันนี้ผมก็ตัดสายเลยครับนี่ตัดเทอร์โมออกมาแล้วครับ เทอร์โมอันนี้ของใหม่ ของใหม่เราวัด ก็จะมีต่อถึงกัน หรือใช้เป็นตัวเสียงก็ได้ครับทั้งโอห์มเสียง ครับอันนี้แสดงว่าอันใหม่ไม่ขาด เดี๋ยวผมต่อเลยนะครับ อันนี้จะลองแบบ มัดก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเผื่อว่า เราไม่มีหัวแรงแล้วเราก็จะซ่อม หม้อข้าว นี่ครับ ถ้าเราไม่มีจริงๆแล้วก็ มัดหาอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ พันอย่างนี้ไปเลย นี่ครับให้ท่านมัดอย่างนี้เลยครับ ทำเป็นไขว้อย่างนี้ครับ แล้วเราก็บิดไป อันนี้ผมสอนแบบ ไม่ใช่ ช่างทำแล้วก็ขาดแคลนเครื่องมือนะครับแบบนี้ครับแต่ถ้าปกติผมทำ ผมก็จะใช้หางปลาแบบนี้ครับต่อครับ แล้วก็จะมี ตัวหางปลากลมอีกตัวหนึ่งก็ได้ต่อได้ครับ แต่นี้ผมแค่สาธิตว่า ถ้าเรา ไม่มี ตัวหางปลาเลยแล้วก็ เราก็จับมัดอย่างนี้ได้เลยครับ เอาคีมมามัดกันอย่างนี้ เนี่ย มัดอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ ผ้าเทปพันสายไฟมามัดแถวนี้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ อันนี้ ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เดี๋ยว ถ้าทำจริงๆผมก็ คงจะต้องใช้หางปลาทำให้นะครับ แต่บังเอิญหม้อตัวนี้เป็นของภรรยาผม ผมก็เลยมา ทำแบบนี้ให้ดูได้ครับ ถ้าเป็นของลูกค้าเราก็ต้อง ใส่หางปลาให้ดีหน่อย อันนี้ ให้ทำแบบ ที่ว่า เราไม่มีเครื่องมือเลย มีแต่คีม อันนี้ได้เลยครับ แต่ว่าผมต้องพันให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่หางปลาตัวนี้ ดีกว่าครับนี่มัดก่อน แล้วเราก็มาต่อตำแหน่งเดิม ได้ครับ อันนี้ผมก็ ทำให้ดูแบบนี้ก่อนแล้วกันครับ แล้วตัวนี้มันขาดมันเป็นตัว ต้องมาต่อเป็นนิวตันของสวิตช์ตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวผมค่อยเชื่อมให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันว่าใช้ได้แบบ นะครับ อันนี้ผมเชื่อมสายนิวตัน ลงมาแล้วนะครับ กับเข้ากับสวิตช์แล้ว แล้วก็ ตัวนี้เป็นสายของลายไฟนะครับ ต่อเข้ากับฮีตเตอร์สำหรับหุงข้าวนะ อันนี้จะเป็นแผงๆแบบนี้ ฮีตเตอร์อุ่น คราวนี้ก็ลองเสียบปลั๊กดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่า ตอนนี้ ไฟ warm ขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่มีหม้อในอยู่ อันนี้อันตรายสักหน่อยนะครับ ผมก็จะใช้พวก ตัวที่เป็นฉนวนพวกนี้ครับ กดว่าเหมือนกับมี ไอ้หม้ออยู่ข้างบนนะครับ กด ตัวเทอร์โมตรงนี้ไว้ ให้ลงไปพอดี แล้วผมก็ลองกด สวิตช์หม้อข้าวดูว่า จะค้างไหม ครับ อันนี้เรากดได้ก็มันขึ้นคุกพอดีครับ อันนี้ก็แสดงว่า โอเคเลยครับ พอผมปล่อยปั๊บหม้อข้าวก็จะดีดขึ้น นี้ก็วงจรต่อครบแล้วครับ เป็นนั้นว่าเสร็จ เดี๋ยวผมก็ค่อยทำให้ เป็นทางการหน่อยครับ ก็คือ จะได้ใส่หางปลานี้ลงไป ให้เรียบร้อยครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ เราทวนกันอีกทีนะครับ ถ้าเราจะทำพวกหม้อหุงข้าวนี้เราก็ต้อง ถอดปลั๊ก ออกให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เวลาเราซ่อมบำรุงเราห้าม เสียบคาไว้ครับ มันอันตราย และอันนี้ก็คือเป็น ฮีเตอร์อุ่นนี่ฮีเตอร์หุงข้าว 2 ตัวครับ ตัวนี้ก็คือ เทอร์โมฟิวส์ครับ ถ้าเป็นของตลาดทั่วไปเรา ควรจะใส่เพิ่มองศาขึ้นประมาณสัก10 องศาก็ดีนะครับ เพราะว่าคุณภาพของอะไหล่มัน ไม่ค่อยเท่ากับของบริษัทครับ ขาดง่ายเกิน แล้วก็ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราหุงข้าวไม่สุกนะครับ หรือว่าหุงข้าวไหม้ ก็จะเป็นตัวที่นี่ครับ เป็นเทอร์โมตัวนี้ครับ โอเคนะครับ จริงๆแล้ว การที่เราต่อฟิวส์หม้อหุงข้าว ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ไม่ได้ใช้หัวแรงอะครับ เขาก็ใช้ ตัวหางปลาเนี่ยเป็นตัวต่อ เพราะว่า บางที อุณหภูมิมันสูงเกิน มันก็อาจจะหลุดได้พวกตะกั่วนะครับ อันนี้ ขอแก้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยว นายช่าง เขาจะว่าผมได้ครับ แต่ในจุดประสงค์ของผมก็คือ สอนให้ คนทั่วไปที่จะสามารถแก้ปัญหาได้ เพราะบางทีเรา จะหุงข้าวอยู่แล้วแต่ว่า เราก็ไม่มี อย่างอื่นมาหุง แต่ว่าบางท่านถ้าหุงแก๊สได้ก็หุงครับ แต่ถ้าท่านจำเป็นจริงๆ ท่านก็ใช้สายไฟ ต่อแทนฟิวใช้ชั่วคราวก่อนก็ได้ครับ แต่ต้องระวังเพราะว่าหุงข้าวเสร็จก็ถอดปลั๊กเลย หรือไม่ก็ต้องเสียบกับ ปลั๊กฟิวส์ที่ว่า แบบนี้ครับที่จะไฟแดงๆครับ ถ้าเกิดว่า มันช็อตขึ้นมาหรือว่า มีเหตุอะไรเกิดขึ้นฟิวส์ก็จะขาดได้ครับก็เลยจะปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ